วิธีแชร์ตำแหน่งให้เพื่อนรู้ว่าเราอยู่ที่ไหน ให้เพื่อนมาหาเรา หรือแค่รู้ตำแหน่งของเราแบบชั่วคราว หรือแบบจนกว่าจะปิดโปรแกรมไป มีวิธียังไงมาดูกันเลยครับ
ก็เริ่มดูวิธีกันเลยนะครับสำหรับตัวแอปที่เราจะต้องใช้ก็คือแอป Google Maps นะครับก็สามารถใช้ได้ทั้ง Android และ iOS นะครับก็วิธีการจะคล้ายๆกันเมนูก็จะเหมือนๆกันเลยนะครับก็ก่อนอื่นเลยเราต้องไปกำหนดอนุญาตตำแหน่งให้กับแอปพลิเคชัน Google Maps ก่อนนะครับวิธีการเข้าไปกำหนดอนุญาตแชร์ตำแหน่งนะครับให้กับแอปให้ใช้ได้ตลอดนะครับก็เราต้องกดเข้าไปกดค้างนะครับอันนี้สำหรับ Android เวอร์ชันสิบ ขึ้นไปนะครับสามารถเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับเข้าไปที่ข้อมูลนะครับตรงนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับให้เลื่อนมานะครับไปที่การอนุญาตแอปนะครับ กดเข้าไปครับหลังจากนั้นนะครับให้เราเข้าไปในเมนูนะครับตำแหน่งนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับปกตินะครับมันจะตั้งไว้อยู่ที่อนุญาตขณะมีการใช้แอปเท่านั้นนะครับตรงนี้ให้เราเปลี่ยนเป็นว่าอนุญาตตลอดนะครับกดเข้าไปเลยครับเพียงเท่านี้ก็ให้สิทธิ์กับแอปพลิเคชัน Google Maps นะครับเข้าถึงตำแหน่งได้ตลอดเลยนะครับต่อไปนะครับก็ ปิดเลยครับแล้วเราก็เข้าไปในแอปเลยครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับก็เข้าสู่ระบบในแอป Google Maps ให้เรียบร้อยนะครับก็จะเป็น Gmail ของตัวเครื่องที่เราต้องการจะแชร์เลยนะครับมันก็จะเป็น Gmail ของตัวเครื่องที่เราจะแชร์นะครับส่วนเราต้องการจะแชร์ตำแหน่งให้กับใครเราต้องทราบอีเมลของคนที่เราจะแชร์ให้ด้วยนะครับให้เข้าไปในเมนูมุมด้านขวาบนสุดนะครับที่เป็นรูปไอคอนรูปของตัวเราเองนะครับหลังจากนั้นนะครับมาในเมนูการแชร์ตำแหน่งครับ หลังจากนั้นนะครับมันก็จะอธิบายรายละเอียดทั้งหมดนะครับถ้าเกิดสำหรับท่านที่ไม่เคยแชร์ตำแหน่งให้กับใครนะครับตรงนี้บางทีอาจจะมีพวกมิจฉาชีพที่ยืมโทรศัพท์เราไปแล้วไปเปิดตำแหน่งตรงนี้ก็ได้นะครับให้เราเช็คจากหน้านี้เลยนะครับถ้าเกิดเรายังไม่มีการแชร์ตำแหน่งให้กับใครมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดมันมีเป็นรีดขึ้นมานะครับว่าตำแหน่งนี้กำลังแชร์ให้กับใครอยู่แสดงว่าอาจจะเป็นพวกมิจฉาชีพยืมโทรศัพท์ของเราไปแล้วก็ไปแชร์ตำแหน่งให้กับพวกมิจฉาชีพเองนะครับประมาณว่าเขายืมเครื่องเราไปแล้วเข้าแอปแล้วก็ไปใส่เมลของเขาแล้วก็ทำให้เขารู้ตำแหน่งของเราตลอดตัวนี้ก็สามารถเช็คได้เหมือนกันนะครับตัวนี้อาจจะเป็นช่องโหว่ของโปรแกรมก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่โทรศัพท์แล้วมันเป็นของใช้ส่วนตัวนะครับไม่ควรจะเอาไปให้ใครยืมนะครับอ่ะประมาณนี้ก็กดไปที่แชร์ตำแหน่งเลยครับ หลังจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นรายละเอียดขึ้นมาตรงนี้นะครับก็อันแรกก็จะเป็นชื่อกับที่อยู่ที่เราอยู่นะครับที่ในตัวระบบ Google Maps มันค้นหาให้เราเจอนะครับตำแหน่งที่เราอยู่ตรงนี้แล้วก็มันก็จะแชร์ตำแหน่งแบบเรียลไทม์นะครับมันก็จะให้เราเลือกว่าจะแชร์เป็นเป็นชั่วโมงเนี่ยเราสามารถเพิ่มหรือว่าลดได้นะครับ หรือเราจะแชร์จนกว่าคุณจะปิดฟีเจอร์นี้ก็ได้นะครับ ก็กดไปที่แชร์ตำแหน่งจนกว่าคุณจะปิดฟีเจอร์นี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวตามตัวอย่างนี้เดี๋ยวผมจะแชร์เป็นแบบจนกว่าจะปิดฟีเจอร์นี้แล้วผมจะทำการปิดฟีเจอร์นี้ให้ดูด้วยนะครับอ่าแต่ถ้าอยากให้ปลอดภัยก็แชร์เป็นแบบชั่วคราวก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบคนในครอบครัวเราแล้วเราอาจเช่นอาจจะเป็นลูกของเรา เราอาจจะแบบแชร์จนกว่าจะปิดฟีเจอร์นี้ก็น่าจะเหมาะสมนะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ ก็ลองไปปรับเปลี่ยนใช้กันดูเอาเองนะครับ ตรงนี้ก็ต่อไปนะครับก็ให้เราเลือก ด้านล่างนะครับด้านล่างเลือกไปจนกว่าเจอคำว่าเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่เราจะใส่ Gmail ของคนที่เราจะแชร์ตำแหน่งให้เขาทราบนะครับอ่าก็กดไปที่เพิ่มเติมเลยครับ หลังจากนั้นนะครับมันจะมีข้างบนสุดนะครับให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์หรือว่า Gmail นะครับในที่นี้เดี๋ยวผมจะใส่ Gmail นะถ้าใส่เบอร์โทรศัพท์มันจะเป็นการที่จะส่งข้อความไปนะครับแล้วจะเป็นลิงก์แบบชั่วคราวไปให้เขากดต่ออีกทีหนึ่งนะครับแบบสะดวกที่สุดผมแนะนำให้เป็น Gmail นะครับอ่ะก็กดเข้าไปนะครับใส่ Gmail อะไรนะครับบางท่านอาจจะมี list ขึ้นมาอยู่แล้วก็ได้นะครับในรายชื่อนะครับอ่ะผมก็ใส่ Gmail ไปนะครับสามารถใส่ได้มากกว่าหนึ่ง Gmail นะครับก็อาจจะใส่สัก สามสี่ Gmail ก็แล้วแต่เรานะครับก็แชร์แบบชั่วคราวไปนะครับอย่าไปแชร์แบบเรียลไทม์นะครับแต่ถ้าเป็นคนในครอบครัวหรือว่าคนที่เราต้องการจะรู้ตลอดเราก็แชร์จนกว่าจะปิดฟีเจอร์นี้นะครับอ่าพอเสร็จจากตรงนี้แล้วนะครับพอเราเลือก Gmail ของคนที่เราต้องการจะให้รู้ตำแหน่งของเราแล้วนะครับคือเราต้องรู้ Gmail ของเขานะครับถ้าเป็นเพื่อนของเราอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับหรือว่าคนในครอบครัวนะครับกดส่งเลยครับ อ่าพอกดส่งนะครับทีนี้มันจะขึ้น pop-up เด้งไปที่เครื่องของเพื่อนเรานะครับหรือว่าคนในครอบครัวที่เราส่งอนุญาตไปให้กับตัวอีเมล Gmail ตัวนั้นนะครับมันก็จะขึ้น pop-up เด้งขึ้นมาแล้วเขาก็จะกดดูแล้วก็สามารถรู้ตำแหน่งของเราได้เลยทันทีนะครับต่อไปนะครับผมจะเข้าไปปิดฟีเจอร์นี้นะครับแล้วก็อาจจะสาธิตให้ดูด้วยว่าเวลาเข้าไปแล้วนะครับเกิดมีใครแอบมาใส่อีเมลของคนอื่นนะครับเพื่อที่จะรู้ตำแหน่งของเรานะครับบางทีเราไม่รู้เรื่องเราอาจเป็นเหยื่อให้กับมิจฉาชีพหรือว่าคนที่รู้มากก็ได้นะครับตรงนี้ก็เข้าไปที่เมนูเดิมเลยนะครับ เราอนุญาตไปแล้วตอนนี้เขาสามารถดูตำแหน่งของเราได้แล้วนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะแสดงให้ดูว่าเราจะปิดฟีเจอร์การแชร์ตำแหน่งตรงนี้ทำยังไงนะครับก็เข้ามาใน Google เหมือนเหมือนปกติเลยนะครับแล้วกดไปที่เดิมเลยครับตรงไอคอนของเราข้างบนมุมขวามือบนนะครับแล้วกดไปที่แชร์ตำแหน่งครับ หลังจากนั้นนะครับเห็นไหมครับมันจะขึ้น list ขึ้นมาตรงนี้นะครับด้านล่างนะครับเห็นไหมครับมันก็จะบอกว่าคุณแชร์ตำแหน่งให้กับใครบ้างนะครับเราก็กดขึ้นมานะครับมันก็จะบอกว่าคุณไม่ได้แชร์ตำแหน่งเขาหมายถึงว่าคนที่เราแชร์ให้เขาอ่ะเขาไม่ได้แชร์ตำแหน่งมาให้เรานะครับให้เราส่งคำขอไปไหมตรงนี้นะครับเราก็สามารถส่งคำขอกดติ๊กไปได้เลยนะครับแล้วก็คำขอมันก็จะถูกส่งไปที่เขานะครับแล้วถ้าเกิดเขากดอนุญาตปุ๊บเราก็จะรู้ตำแหน่งของเพื่อนเราเหมือนกันนะครับหรือว่าคนที่เราส่งที่เราอนุญาตให้ Gmail เขามาดูตำแหน่งของเรานะครับอ่าต่อไปนะครับอีกบรรทัดหนึ่งนะครับก็คือเป็นการหยุดนะครับให้เขา ไม่เห็นตำแหน่งของคุณนะครับ ตรงนี้แหละเป็นที่ปิดนะครับ ผมก็กดหยุดไปได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้เขาเห็นแล้วก็กดหยุดตรงนี้เลยนะครับ ปั๊บอ่า หลังจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นมาเป็น list ตัวนี้ค้างไว้นะครับ หมายถึงว่าเราเคยแชร์ตำแหน่งให้กับอีเมลตัวนี้นะครับ Gmail ตัวนี้แล้วก็ทีเนี้ยถ้าเกิดเราจะกดให้เขารู้อีกทีหนึ่งเราก็กดตรงนี้ได้เลยไม่ต้องไปกรอกแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะลบไปเลย ไม่ให้เขาติดมาใน list ตรงนี้แล้วนะครับ เราคือเรากะจะไม่แชร์ตำแหน่งให้เขาอีกแล้วนะครับ เราก็สามารถลบไปไปเลือกที่จุดสามจุดตรงนี้ครับ ปั๊บนะแล้วก็กดนำออกจากรายการนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับถ้าท่านไม่ได้แชร์ตำแหน่งแล้วไม่อยากให้ใครรู้ตำแหน่งของท่านเองก็ให้เข้ามาตรงเมนูนี้นะครับ แล้วก็ต้องมันต้องขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้นะครับ แสดงว่าตอนนี้ท่านไม่ได้แชร์ตำแหน่งของท่านให้ใครรู้แล้วนะครับอ่าสำหรับตัวแอปพลิเคชัน Google Maps ก็จะมีประโยชน์ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ทั้งคุณและโทษนะครับ ยังไงก็เลือกใช้อย่างเหมาะสมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ วิธีการแชร์ตำแหน่งนะครับ และตรวจสอบด้วยว่านะครับว่าเราแชร์ตำแหน่งให้กับใครอยู่ แบบถ้าเกิดโดนเผลอแบบมีคนอื่นมาใช้เครื่องของเรา แล้วกดแชร์ตำแหน่งของเราให้คนอื่นรู้ ก็อาจจะไม่ดีเหมือนกันใช่ไหมครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ วิธีการแชร์ตำแหน่งใน Google Maps นะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ